มอส ปฏิภาณถอนหายใจค่ะ น้องสโหนเต้น cover LALISA แม่ต้องยอมรับเลยนะคะว่าตั้งแต่เปิดตัวออกมาเนี่ยเป็นที่นิยมมากๆเลยแหละค่ะ ทั้งเด็กและผู้ใหญ่มักจะออกมา cover กันทั้งนั้นเลย รวมไปถึงดาราดังหลายคนไม่ว่าจะเป็นแต้วณฐพรเองไม่พลาดเช่นเดียวกันละค่ะในด้านของน้องสโหนลูกสาวคนสวยออกมา cover งานนี้เนี่ยมีความฮาเกิดขึ้นแล้วค่ะ เพราะว่าน้องโสเองเนี่ยปาแป้งใส่หน้าคุณพ่อซะจนขาวโพลนเลยแหละค่ะ คุณพ่อเขียนแคปชั่นเอาไว้ว่าสโหนพ่อเป็นไอดอลในยุค เก้าสิบ นั้นลูกไว้หน้าพ่อบ้าง ก่อนนอนจะน่ารักขนาดไหนมาชมกันค่ะ